สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง รถ Honda Wave 110i กันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ประแจเบอร์ 17 แล้วก็ถัง หรือ วัสดุอะไรที่เราหาได้นะครับ มารองรับน้ำมันเก่า นำ ถังเก่านะครับมาตัด เพื่อเป็นภาชนะรองรับ น้ำมันเก่า ของรถเรานะครับ ต่อไปเราจะมาดูน็อตเบอร์ 17 นะครับ ซึ่งอยู่ใต้ ตัวเครื่องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เบอร์ 17 ซึ่งเราจะขันออกแล้วก็ให้น้ำมันเก่าไหลออก เปิดฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อให้มีอากาศเข้าแล้วก็จะได้น้ำมันเก่าจะได้ไหลออกได้หมดนะครับ ต่อไปก็ใช้ประแจเบอร์ 17 นะครับ มาขัน น็อต ที่เรา ดูไว้เมื่อสักครู่นี้ครับตำแหน่งเมื่อสักครู่นี้ครับ ขันทวนเข็มนาฬิกาครับ คือ หมุนมาทางซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเรา ระวังเปื้อนมือนะครับ จากนั้นเราก็รอนะครับรอให้น้ำมัน เครื่องเก่าเนี่ย ไหลออกจนหมด ขั้นตอนไม่ยากนะครับทำง่ายนะครับผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ครับเมื่อน้ำมันเก่าไหลออกจนหมดนะครับ เราก็นำภาชนะที่รองรับออกก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการนำน็อต เบอร์ 17 นี้นะครับ ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับโดยหมุนวนไปทางขวามือเรานะครับ ตามเข็มนาฬิกาครับ พอหมุนแน่นปุ๊บก็เอาประแจขัน ให้พอตึงๆมือนะครับไม่ต้อง แน่นมากจนเกินไปนะครับ นี่ครับน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่อง เกรด 10W30 นะครับ ของหัวฉีดนะครับ 0.8 ลิตรนะครับไม่ถึงลิตร ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะครับสามารถทำเองได้นะครับ ขั้นตอนไม่ยากเลย จากนั้นเราก็ค่อยเทนะครับเทลงไป เมื่อ น้ำมันหมดขวดแล้วนะครับ ก็เอาฝา น้ำมันมาวัด ว่าได้ระดับหรือเปล่านะครับมันจะเป็นตารางนะครับ อยู่ตรงนี้ตรงปลายนะครับ จะพอดีนะครับ 0.8 ลิตร นี่นะครับ ครับ เราปิดฝาให้เรียบร้อยครับ เราต่อไปเราจะเอาน้ำมันนะครับน้ำมันเก่า มาหยอดใส่ท่อนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ท่อเนี่ยครับ ผุ ไม่ต้องหยอดมากนะครับ หยอดพอประมาณ มันก็จะไหลออกตรงช่อง ระบายน้ำของท่อไอเสียนะครับ หยดแบบนี้นะครับ รถนะครับจะมี อายุการใช้งานของท่อเนี่ยตลอดอายุการใช้งานพอๆกับรถเลยนะครับ ไม่ผุง่ายนะครับ สังเกตบางรถบางคันนะครับ จะมีท่อผุนะครับ เสียงดังนะครับ เนื่องจาก ไม่มี น้ำมัน ไปหล่อเลี้ยงในภายในท่อนะครับทำให้ท่อแห้งแล้วก็ เกิดผุได้นะครับ นี่ครับน้ำมันที่หยดออกมาครับ ครับ ก็ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ นี่น้ำมันที่เหลือเราก็นำมาหยอดโซ่นะครับ หยอดโซ่ได้นะครับ ได้ประโยชน์ หลายอย่างเลยนะครับ น้ำมัน เครื่องเก่านะครับที่เราถ่ายออกมา นำไปใช้ได้หลายอย่างครับ พอหยอดโซ่ก็จะไม่ดังนะครับ โซ่ก็จะ มีน้ำมันหล่อลื่นอยู่ข้างภายในนะครับ ช่วย ยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้อีกนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาให้เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็สตาร์ทรถนิดนึงนะครับ ให้ น้ำมันที่เราหยอดเนี่ยกระจายทั่วท่อนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ